เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันบูชพัดลมเพื่อยืดอายุการใช้งานบูชและแกน
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
พัดลมฮาตาริ 16 นิ้วตัวนี้นะฮะเราก็ได้ทำการซ่อมหัวสายและได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันไปแล้วนะฮะ ปรากฏว่าในระหว่างที่เรารื้อมาซ่อมหัวสายนะฮะ เมื่อเช็คแล้วพบว่า ตรงผ้าซับน้ำมันบูชนะฮะมันเริ่มจะเสื่อมสภาพนะฮะ ตรงนี้เราอย่านิ่งนอนใจนะฮะอย่าแค่หยอดน้ำมันไปให้ลูกค้านะฮะ ตรงนี้แกนกับบูชยังไม่เสียนะฮะเพราะว่ามันยังพอมีน้ำมันหลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าไอ้ผ้าซับน้ำมันมันเริ่มจะเสียนะฮะ มันเริ่มเปื่อยนะฮะมันเริ่มเปื่อยแล้วให้สังเกตสีของผ้าซับน้ำมันดูก็ได้นะฮะหรือมองจากภายนอกไปเห็นว่ามันขาดกระจุย เริ่มขาดกระจุยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอย่านิ่งนอนใจนะฮะตรงนี้ ถ้าเราแค่หยอดน้ำมันและให้ลูกค้าไปใช้ไม่นานน้ำมันแห้งไปและบูชกับแกนมันก็จะพังนะฮะการซ่อมพัดลมนะฮะเราก็ต้องเช็คทั้งระบบนะฮะ วิธีถอดสปริงบังคับบูชแบบเจ็ดแฉกแบบนี้นะฮะให้เราสอดปลายไขควงเข้าไปในร่องของสปริงแล้วค่อยๆงัดทีละนิดทีละนิดไปรอบๆเนี่ยนะฮะ ก็ค่อยๆงัดนะฮะงัดทีละแฉกทีละแฉกไปอย่างนี้จนกว่ามันจะเด้งออกมาเองแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับผ้าซับน้ำมันนะฮะมันแข็งตัวนะฮะ มันแข็งตัวแต่น้ำมันยังอยู่นิดๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นบูชจึงไม่เสียนะฮะแกนก็ยังไม่เสียนะฮะแต่ว่าเวลาเราจะใส่บูชกลับไปใหม่เนี่ยนะฮะ เราต้องกลับนะฮะเอาด้านหน้ามาไว้ด้านหลังบ้างนะฮะก็คือ ตรงด้านหลังที่เรางัดเมื่อกี้มันอาจจะเป็นรอยเพราะฉะนั้นเราต้องกลับบูชนะฮะเวลาใส่ไปใหม่นะฮะ แกนไม่เสียบูชไม่เสียนะฮะแต่เรามองเห็นว่าผ้าซับน้ำมัน มันไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะฮะ ก็คือเวลาที่ลูกค้าเอาพัดลมมาซ่อมเนี่ยนะฮะต้องเช็คให้ลูกค้าทั้งระบบเลยตั้งแต่สายไฟเข้าตั้งแต่สวิตช์นะฮะ มาจนถึงขดลวดมอเตอร์ชุดหัวสายชุดบูชและแกนอะไรต่างๆเช็คให้หมดนะยิ่งเป็นพัดลมเก่าๆเนี่ยเราต้องเช็คให้ละเอียดเลยนะฮะทั้งระบบเลยนะฮะ นะครับ วิธีใส่ผ้าซับน้ำมัน เปลี่ยนบูชตัวนี้ก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วแต่ในวันนี้ก็มาให้ดูกันอีกทีนะฮะตรงนี้ก็คือเวลาใส่บูชเราต้องกลับนะฮะเอาด้านหลังไปไว้ด้านหน้าเอาด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะฮะ กับบูทเสียบ้างนะฮะตรงสปริงแบบเจ็ดแฉกเห็นไหมฮะ ก่อนจะวางลงไปเนี่ยนะฮะเราต้อง บีบอย่างนี้นะฮะตรงรอยแฉกเนี่ยฮะ ให้ ตัวขอบมันงุ้มลงไปนะฮะก็คือคล้ายๆว่าทำให้ขอบ วงกลม มันเล็กลงนะฮะเวลาใส่ ลงไปในเขี้ยวของเบ้าบูทเนี่ย มันจะเข้าง่ายกว่าที่เราไม่บีบอย่างนี้นะฮะ เมื่อเราวางลงไปแล้วก็ใช้ปลายไขควงตอนนี้นะฮะค่อยๆดันขอบสปริงเข้านะฮะ มันจะเข้าได้ง่ายกว่าที่เราไม่ได้ดัดนะฮะ แล้วก็ดันลงไปให้มันลงไปอยู่ใต้เขี้ยว หลังจากนั้นเราก็ใช้ท่ออกขุนนะฮะ ก็เครื่องมือหาได้ง่ายนะใกล้ตัว
อะไรทำไม่ได้เราก็ซื้ออะไรเราทำได้เราก็ทำเอง
นะครับ ตอกลงไป อีกสักครั้งหนึ่งปึ๊กนะฮะลงไปอย่างนี้ แต่ เพื่อให้ชัวร์นะตอนนี้มันก็ยังไม่แน่นหรอก เราก็ต้องตอกไล่ตรงโคนสปริงนะเห็นไหมฮะตรงขอบที่เป็น ขอบเป็นร่องๆอยู่นะฮะตอกตรงร่องนะฮะ ตอกตรงโคนสปริงเพื่อให้ปลายสปริง มันมา บังคับบูท แล้วให้ขอบของสปริงที่เป็นวงกลมเนี่ยนะฮะมันดันไปอยู่ใต้เขี้ยวแล้วก็ไปล็อกอยู่ใต้เขี้ยวนะฮะเราต้องตอก ทุกสปริงเลยนะฮะ ตรงโคนนะฮะตอกตรงโคนนะตอกไปรอบๆแบบนี้นะฮะแล้วจะทำให้ตัวปลายสปริงเนี่ย มันมาบังคับบูทนะฮะก็เวลาตอกก็ใช้น้ำหนัก เท่าๆกันโดยรอบเนี่ยนะแล้วก็มันจะได้ศูนย์นะฮะเห็นไหมฮะแน่นตึกเลยทีนี้นะฮะก็เรียบร้อยนะฮะนี่คือฝั่งด้านหน้านะฮะ ต่อไปก็ด้านหลังนะฮะก็ทำด้วยวิธีเดียวกันนะฮะ ก็ใช้ ปลายไขควงเล็กๆบางๆเนี่ยงัดตรง สปริงอย่างนี้นะฮะ งัดตรงร่องแฉกนะฮะงัดให้มันหลุดออกมาเองนะฮะอย่าไปฝืนมัน เอาละตรงนี้มันหลุดออกมาแล้วเห็นไหมฮะผ้าซับน้ำมันนะฮะ มันเริ่มจะเสียนะฮะบูทเราก็เก็บไว้นะบูทใช้ได้ต่อนะฮะเพียงแต่ว่าเรากลับหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้าเสียหน่อยหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ผ้าซับน้ำมันอันใหม่ลงไปแล้วก็หยอดน้ำมันนะฮะหยอดน้ำมัน หยอดพอประมาณนะตรงนี้นะถ้าหยอดเยอะเนี่ยเวลาเราตอกมันจะกระเด็นนะฮะหยอดพอประมาณเดี๋ยวพอเราใส่สปริงใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็หยอดซ้ำอีกทีนึงฮะ เห็นไหมฮะกลับนะฮะบูชเนี่ยกลับ ด้านหลังไปไว้ด้านหน้ากลับด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะฮะ ก็ เผื่อไว้นะเวลาตอนเรางัดเนี่ยบูชมันอาจเป็นรอยก็ได้นะเราก็เผื่อไว้ก่อนนะก็กลับมันมาซะนะฮะ หลังจากนั้นก็มาดัดสปริงนะฮะให้มันงุ้มลงไป เพื่อให้ตรง วงกลมขอบสปริงมันเล็กลงถ้ามันเล็กลงแล้วก็จะวางลงไปใต้เขี้ยวได้ง่ายนะฮะ ตรงนี้ ก็ใช้ปากไขควงนะปากแบนนะฮะช่วยดันขอบมันลงไปให้มันอยู่ใต้เขี้ยว นะฮะถ้ามันลงไปมันจะดังกึบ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 นะฮะ ดังกึบกึบแบบนี้ลงไปแล้ว เหลือฝั่งนี้นะฮะ ลงกึบไปอย่างนี้ เช็คดูโดยรอบว่าลงไปอยู่ใต้เขี้ยวครบหรือยังนะ หลังจากนั้นใช้ นี่ท่อ PVC 6 หุน ตอกนะฮะตอกลงไปเพื่อให้ไอ้ที่เราดัดเนี่ยมันคืนตัวนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้ปลายไขควงปากแบนเนี่ยแหละฮะ ตอก ตรงร่องโคนสปริงนะฮะ เพื่อให้ปลายสปริงมันมาบังคับบูช แล้วก็ให้ตรงขอบของสปริงมันดันเข้าไปใต้เขี้ยว แล้วก็ไปล็อกอยู่ตรงใต้เขี้ยวของเบ้าบูชเนี่ยนะฮะ ทำวิธีนี้รับรองแน่นแน่นอนนะฮะไม่มีหลวมโคกเพกนะฮะ บางคนบอกว่าใช้ บล็อกตอก อย่างเดียวได้ไหมได้นะแต่มันอาจจะไม่แน่นนะฮะ บางทีอาจจะไม่แน่นนะเพราะปลายสปริงบางทีมันยังอ้าอยู่เนี่ยนะฮะ เอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราก็มาหยอดน้ำมันซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งฮะ เพื่อให้มันโชกนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปประกอบใช้งานได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ